เพราะว่าแม่กินยาตัวนี้ ก็หายอ่ะแค่10 เม็ดหายเลย
แค่10 เม็ดเองเหรอครับ
แค่10 เม็ดเวียนหัวหน้ามืด น้ำในหูไม่เท่ากันค่ะ นอนก็นอนไม่ได้ ต้องนั่งหลับ ก็นอนไม่ได้ หัวถึงหมอนไม่ได้ มันเหมือนกับกงจักรอยู่ในหัวเราอ่ะ ทรมานมากเป็นตัวเนี้ยหมอตรวจวันนั้นหูไม่เท่ากัน แม่ก็ตะเวนกินยามาทั่ว แต่มันไม่หาย
ไม่หาย
ไม่หาย แม่ก็มานั่งเล่นโทรศัพท์ เลื่อนไปเจอยาตัวเนี้ยมั่นใจยาตัวเนี้ยสั่งเลย อยากกิน อยากกินให้ร่างกายมันหาย
มันทนไม่ไหว
ทนไม่ไหวแล้วก็ต้องทำมาหากินเลี้ยงครอบครัว พอทานแล้วทานมาทานมาหมดแผงหนึ่งหายเวียนหัวเลย
ตัดสินใจทาน KO อาการวูบเวียนหัวบ้านหมุนเป็นไงคะ
หาย
แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงว่าดีขึ้นตั้งแต่กี่เม็ดแรกคะ
3 แคปซูล
3 แคปซูลเท่านั้นเองนะคะ ดีขึ้นเลย
ค่ะ แม่รู้เลย3 แคปซูล3 แคปซูล แม่ตื่นเช้าขึ้นมาร่างกายแม่ไม่ได้เหมือนก่อน แม่จะกระปรี้กระเปร่า
ค่ะ
ลุกแต่เช้าแล้วนอนเต็มอิ่ม ปกติแม่นอนถ้าแม่ลุกแล้วแม่ไม่หลับ
ค่ะ
ใช่ แล้วนี่กินยา เคโอปุ๊บแม่หลับนอนอิ่มทั้งคืน ดีขึ้นเลยระยะยาวแล้วพอแม่ลองดูแล้วไม่เจ็บไม่ปวดเหมือนเดิมไอ้ที่บวมแม่นั่งทอศาสตร์วันละ3 ผืน
อ๋อค่ะ
ไม่บวมปกติแม่นั่งลุกขึ้นมาแม่ลุกไม่ได้ มันจะเจ็บ
ค่ะ
รับรองแม่รับประกันว่าแม่ได้ชีวิตใหม่แม่ว่าบุญแม่ยังมีอยู่แม่ไปวัดแม่ทำบุญแม่ว่าบุญช่วย คุณแม่ให้100 กว่าคะแนนถ้าคะแนนเต็ม100
กล่องแรกแผงที่3 ที่ได้ผล
ค่ะ ค่ะ
แผงที่3
ค่ะ
ที่เดินได้
เลยนะคะ ทุกคนดีใจกับคุณป้าด้วยนะคะ เรียกได้ว่าจากที่ต้องนอนนะคะ ติดเตียงไม่สามารถเดินได้โอ้โห อันนี้เดินได้ตั้งแต่1กล่องแรกใช่ไหมคะ
1กล่องแรกแผงที่3
แผงที่3เดินได้เลยนะคะ
อยู่ๆตามันลายตามันลายวุบลงไปเฉยๆแต่พอมากินแล้วรู้สึกว่าเนี่ยโทษนะเนี่ยมันแกว่งได้อะไรได้เมื่อก่อนไม่ไปนะหรือจะไปยกข้างอย่างนี้ก็ไม่ได้
นั่นคือเมื่อก่อนก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ KO ขาไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง
ไม่มีแรง
ยกแบบนี้ก็ไม่ได้
ไม่ได้
นะคะ แต่ปัจจุบันหลังจากที่ได้ทานแล้วลองยกให้ดูเลยได้ไหมคะโอ้โหยกได้แข็งแรงขึ้นมากๆเลยนะคะ ทุกคน
เมื่อก่อนนี้เหวี่ยง
สามารถที่จะแกว่งขาได้ด้วย
ครับ KO ขอบคุณมากครับที่ทำให้ย่าเดินได้
เรียกได้ว่านะคะทานเพียงแค่1กล่องเท่านั้นจากที่เดินไม่ได้ตอนนี้กลับมาเดินได้แล้วอ่ะเดี๋ยวรบกวนเดินให้ดูนิดนึงค่ะ
แข็งแรงเดินได้
นี่นะคะเรียกได้ว่านะคะ
929มันก็ไปแล้ว